สวัสดีค่ะ Niyapha นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยาด้วยนะคะ นิยายเรื่องโอบรักเราไว้ด้วยกัน นิยายเรื่องนี้อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ไม่สามารถอ่านลง YouTube ได้นะคะ แต่ทุกคนสามารถไปตามอ่านที่ Fiction Log ได้นะคะ ฝากทุกคนติดตามผลงานของยาที่ Fiction Log ด้วยนะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
บางครั้งแค่เพียงสบตาก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตของใครคนหนึ่งไปตลอดกาล เชอ หญิงสาวผู้ซ่อนหัวใจที่เต็มไปด้วยบาดแผลไว้ภายใต้รอยยิ้มอันสวยงาม ตาตา หญิงสาวผู้เข้ามาเป็นแสงสว่าง และในขณะเดียวกันก็กลายเป็นเงามืดที่เชอไม่อาจหลีกหนี ทุกสัมผัสที่ผ่านไป ทุกถ้อยคำที่เอื้อนเอ่ย ทุกครั้งที่หัวใจเต้นแรง ราวจะหลุดออกมาจากอก คือการย้ำเตือนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่อาจเป็นเพียงแค่เรื่องชั่วคราว แต่ในโลกที่เต็มไปด้วยสายใยครอบครัว ความรักและสัญญาที่ผูกมัด รักของพวกเธอไม่เคยเดินบนเส้นทางที่เรียบง่าย หากแต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่ทั้งหอมหวานและเจ็บปวด นี่คือเรื่องราวของความรักที่โอบกอดกันแน่นเสียจนเจ็บ ร้อนแรงเสียจนแทบละลาย และงดงามเสียจนไม่อาจลืมเลือน บางครั้งฉันก็สงสัยว่าทำไมโลกชอบเล่นตลกกับหัวใจของเรา ฉันเกิดมาไม่นาน โชคชะตาก็เอาพ่อแม่ไปพร้อมกัน ทิ้งฉันไว้ท่ามกลางความว่างเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังมีย่าพาและย่าวิที่คอยโอบกอดฉันไว้เสมอ ความรักของพวกท่านเหมือนแสงที่อบอุ่นที่ส่งเข้ามาในห้องที่มืดทำให้ฉันเติบโตได้โดยไม่แตกสลาย แต่ถึงหัวใจจะอบอุ่นเพียงใด มันก็ยังมีช่องว่างเล็กๆ อยู่ลึกภายใน ช่องว่างที่รอให้ใครบางคนมาเติมเต็มโดยไม่รู้ตัว และวันหนึ่งฉันก็ได้พบเธอ กันตา เด็กสาวผู้มีแววตาเศร้า แต่แฝงไปด้วยรอยยิ้มที่สดใส คนที่เพียงแค่จับพู่กันด้วยกันครั้งเดียว ก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังจะเปลี่ยนไป เราใกล้กันมากพอที่จะสัมผัสหัวใจของกันและกัน แต่โชคชะตากลับดึงเราออกห่างอย่างโหดร้าย เธอหายไป ทิ้งฉันให้เรียนรู้ความเจ็บปวดของการไม่อธิบายหัวใจ มันทรมานแค่ไหน ตั้งแต่นั้นฉันสัญญากับตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งได้เจอกันอีก ฉันจะไม่ยอมให้โชคชะตาพรากเราไปอีกครั้ง ฉันจะโอบกอดเธอไว้ให้แน่นที่สุด เพราะไม่ว่าจะห่างกันแค่ไหน ต่อให้โลกจะบิดเบี้ยวเพียงใด ฉันเชื่อว่าเส้นทางของเราสองคนจะวกกลับมาหากันอยู่ดี และครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยมือจากตาไปอีกแล้ว
ตอน ลืมมันไปเถอะ แสงแดดอ่อนๆ ยามเช้าสาดส่องเข้ามาทางผ้าม่านสีขาวที่ปลิวไหวเบาๆ อากาศในห้องยังอบอุ่นจากไออุ่นของร่างกายสองร่างที่ได้แนบชิดกันเมื่อคืน เชอค่อยๆลืมตาขึ้น ร่างกายเธอเปลือยเปล่า มีเพียงผ้าห่มบางๆที่คลุมอยู่ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่คุ้นเคยจากร่างที่นอนอยู่ข้างกาย ตาตา เชอหันไปมองคนที่นอนอยู่ข้างๆกาย ตาตายังอยู่ตรงนี้ ผิวเนียนของเธอสะท้อนแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านเข้ามา เชอเพลิดเพลินกับการมองร่างกายของคนรักได้ไม่นาน เสียงไลน์ก็ดังขึ้น ตาตาลืมตาขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงนั้น เธอหยิบมือถือเปิดอ่านข้อความ ลุกขึ้นมานั่งพิงหัวเตียง จ้องมองโทรศัพท์ของตัวเอง หน้าต่างแชทไลน์กับพ่อของเธอเปิดค้างอยู่ กินข้าวเย็นกันไหมลูก มันไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีคำพูดร้ายแรง ไม่มีประโยคบีบบังคับ แต่ตาตากลับกำโทรศัพท์แน่น และน้ำตาค่อยๆไหลออกมาอย่างเงียบๆ เชอขมวดคิ้วก่อนจะขยับเข้าไปใกล้ ใจของเธอเต้นแรงด้วยความกังวล เชอเอื้อมมือไปแตะแขนของคนรักเบาๆ
ตา เป็นอะไร
ตาตาสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนรีบเช็ดน้ำตาที่แก้ม
เปล่า เราไม่เป็นอะไร
เชอจับมือเธอไว้
เธอร้องไห้ แต่เธอบอกว่าไม่เป็นอะไรเนี่ยนะ
ตาตาเม้มปากแน่น ก่อนจะดึงมือออกจากเชอ เธอลุกขึ้น ดึงผ้ามาคลุมตัว และเดินเข้าห้องน้ำไปทันที เสียงประตูห้องน้ำปิดลง เชอยังคงนั่งนิ่ง เธอรู้ว่าตาตาโกหก แต่ทำไมกัน ผ่านไปครู่หนึ่ง เชอได้ยินเสียงน้ำไหลจากฝักบัว แต่หัวใจเธอยังหนักอึ้ง เธอไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลย เชอตัดสินใจเดินไปเคาะประตูห้องน้ำ
ตา บอกเราหน่อยได้ไหม มันเกิดอะไรขึ้น เธอเป็นอะไร
เชอถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงน้ำที่ยังคงไหล เชอรู้ว่าตาตาอยู่ข้างใน และเธอรู้ว่าตาตาได้ยิน แต่ความเงียบของตาตานั้นดังกว่าเสียงน้ำไหล ทำให้เชอเริ่มโทษตัวเอง เธอถอนหายใจ
ตา
เมื่อคืนเชอทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า หรือว่า มีอะไรที่เชอทำให้ตาเสียใจไหม ตา
เชอพยายามพูดให้ใจเย็นที่สุด
หรือว่า ตาไม่ชอบเรา
เธอเสียงเริ่มสั่น เธอได้ยินเสียงฝักบัวถูกปิดลง เชอเงียบ รอคอยคำตอบ แต่ประตูยังคงปิดสนิท
ลืมตาไปเถอะเชอ
ตาตาเสียงเบาและสั่นไหว
อะไรนะ ให้เชอลืมอีกแล้วเหรอ ตาก็รู้ว่าเราไม่เคยทำได้ ที่ผ่านมา ตาเองก็ทำไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ใจเต้นแรงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงของตาตาสั่นไหว เหมือนคนที่พยายามอดกลั้นอะไรบางอย่าง
เรื่องระหว่างเรา เมื่อคืน มันก็แค่ one night stand
เหมือนมีใครเอามีดมากรีดกลางใจของเชอ เธอกำมือแน่น รู้สึกเหมือนร่างกายหนักขึ้นทันที
ตา ไม่เอาแบบนี้สิ ตามีปัญหาอะไรตาบอกเชอได้ไหม เมื่อคืนตายังดีๆอยู่เลย
เชอเสียงแผ่วเบาตาตานิ่ง ไม่พูดอะไรออกมา
เราทำอะไรผิด ตาไม่ชอบเราเหรอ
เชอถามเสียงสั่น ประตูห้องน้ำเปิดออก ตาตายืนอยู่ตรงนั้น ผ้าขนหนูพันรอบตัว ผมเปียกลู่ลงตามกรอบหน้า ดวงตาของเธอแดงก่ำ
เธอไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ผิดที่เราไม่ควรผิดสัญญาตั้งแต่แรก สัญญาอะไรอะตา บอกเชอได้ไหม
ตาตาก้มหน้าเงียบน้ำตาไหล เชอจับมือตาตา
ตา เชอรักตามากนะรู้ไหม ตาบอกเชอได้ไหม ตามีปัญหาอะไร เรื่องระหว่างเรา มันไม่ใช่แค่ one night stand นะตา เชอรักตาจริงๆ
ตาตาไม่ได้ตอบคำถามของเชอ เธอแค่ก้มหน้าลง ส่ายหัวเบาๆทั้งน้ำตา แต่งตัวแล้วเดินออกไป ทิ้งให้เชอยืนอยู่ตรงนั้น กับคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ